สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ให้พี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งสวนยางผมนะครับ กรีดยางมานี่นะครับ สามปีสี่ปี ต้นยาง ธนาคารคือกันล่ะ ลงทุนกับต้นยางแค่สามสิบบาทสมัยแต่กี้นะครับ สามารถเก็บดอกเก็บผลได้อยู่นี่ร้อยกว่าต้นพี่น้อง ร้อย ร้อยห้าสิบต้น สามารถเก็บผลผลิตได้ปีละเกือบสองหมื่นเด้พี่น้อง ขนาดว่าราคายางถูก บ่ได้ลงทุนใหม่จักเทื่อ ยางก็ต้นเก่า มันขาดทุนหม้องใดพี่น้อง ผมบ่คิดว่าผมขาดทุนเดะ มีแต่กำไรทั้งนั้น กำไรผลผลิตที่เก็บเอากับดอกกับผลที่มันเกิดขึ้นมา ส่ำกันกับฝากธนาคารไว้มีต้นไม้ มีต้นยางอยู่ร้อยกว่าต้นนี่ โอ๊ย ปีหนึ่งเก็บกินแต่ดอกสองหมื่นกว่าบาท อยู่ได้ เวลานั้นก็ทำนา เวลากรีดยางก็กรีด นี่คือชีวิตของผม บ่ต้องไปว่า โอ๊ย ขาดทุนแล้วนะครับ นี่คือความคิดของผม มันสิขาดทุนหม้องใด ยางก็ต้นเก่าอยู่หม้องเก่า บ่ได้ลงทุนอิหยังเพิ่มพี่น้อง นี่ ซื้อปุ๋ยก็ซื้อแค่ ใส่ปุ๋ยบ่เกินสองสอบนะ ต่อปีนะครับ ผมว่า ที่ผมเฮ็ดอยู่เดะนี่ ผู้นั้นก็ขาดทุน ผู้นี้ก็ขาดทุน มันขาดทุนหม้องใด ผมยังคิดอยู่ มันบ่คือเฮ็ดข้าว เพราะว่าเฮ็ดข้าวเฮ็ดคุปี ลงทุนคุปี ปลูกยางนี่เก็บกินได้ตลอดปีตลอดชาติก็ว่าได้นะครับ มีแต่ผลกำไร ฝากธนาคารก็บ่ดีเท่าปลูกยางเด้เงิน มีเงินอยู่สองหมื่นฝากธนาคารไว้สิบห้าปีก็บ่ได้ดอกเท่าฝากไว้กับต้นยางนะครับ ฝากเงินไว้กับต้นยาง ฝากเงินไว้กับที่ไร่ที่นาเรานี่ ดีที่สุด สวนยางได้ปีละสองหมื่นนะครับผมนี่ นี่ คิดถิ่มๆ ยางร้อยกว่าต้นผมได้ปีละสองหมื่น พี่น้อง ดีบ่พี่น้องว่า ผมบ่คิดว่าขาดทุนเลยนะครับ มีแต่กำไรล้วนๆนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ ฝากเป็นข้อคิดนำกันครับพี่น้อง